สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้องจ๋า มื้อนี้นะคะ P'TEM ออกมานาเด้อพี่น้องจ๋า ออกมานานะคะ มาเปิดธุรกิจมืดธุรกิจสีดำของเฮานะคะพี่น้องจ๋า มื้อนี้พ่อเพิ่นบ่ได้ไปอยู่เวรนะคะ ก็เลยว่าสิพากันออกมาจกถ่านนะคะ จกถ่านออกจากเตานะคะ ก็ได้ปิดไว้หลายมื้อแล้วนะคะ มื้อนี้มีเวลานะคะ ว่างตรงกันก็สิพากันออกมาจกนะคะ ตอนนี้นะคะ พ่อเพิ่นก็ทำการเซาะนะคะ เซาะปากเตานะคะ เพื่อที่จะให้คนลงไปได้ตรงนี้นะคะ เฮาจะแกะตรงนี้ออกนะคะ ไขตรงนี้ออกนะคะ เพิ่นก็จะเอาเสียมด้ามนะคะ เซาะเซาะเซาะให้มันเปิดออกได้นะคะ ก็ค่อยๆเฮ็ดนะคะพี่น้องจ๋า ย้านมันหึ่มลงเบิดอันโพนอันนี้เด้อพี่น้องจ๋า ข้างในมันเป็นถ่านนะคะ อันนี้เป็นการเผาถ่านแบบโบราณดั้งเดิมนะคะพี่น้องจ๋า ตะปุตะปูนะคะ บรรพบุรุษเพิ่นพาเฮ็ดพุ้นละ ตะปุตะปูนะคะ เราก็จะทำการเซาะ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 นะคะ พ่อมันก็จะเซาะออกนะคะ เซาะให้มันรอบนะคะ เพื่อที่จะเปิดฝาตรงนี้ออกนะคะพี่น้องจ๋า เฮามาลุ้นมาเบิ่งกันพี่น้องจ๋าว่าถ่านข้างในมันสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องจ๋า เฮามาลุ้นเบิ่งทางในว่ามื้อนี้นะคะ ถ่านที่เฮาได้มื้อนี้สิออกมาคุณภาพเป็นจั่งใดเนาะ สิคุณภาพดีบ่นะคะ ถ่านก็มีหลายเกรด มีหลายเบอร์นะคะ มีหลายแบบคุณภาพนะคะ ก็คือว่าถ้าถ่านออกมาดี ถ่านกล้า ถ่านนี้ก็จะดังไฟได้ดีเลย จุดไฟได้ดีเลยนะคะพี่น้องจ๋า จะบ่แตกบ่หยังนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับไม้นำเด้อพี่น้องจ๋า ถ่านนี่จะขึ้นอยู่กับไม้ที่เรานำมาใช้ในการเผานะคะพี่น้องจ๋า ในการเผาเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับเตานำเด้อ ทีนี้บัดนี้เตาจูบเตาบ่จูบเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เตาฮงเตาบ่ฮงเพิ่นว่าเนาะ ภาษาอันผู้เฒ่าเพิ่นเนาะพี่น้องจ๋า เฮามาเบิ่งกันว่าถ่านเฮาสิเป็นแนวใดพี่น้องจ๋า เปิดออกมาแล้วพี่น้องจ๋า ตอนนี้เฮาก็เซาะจนรอบแล้วนะคะ พ่อเพิ่นเซาะดินตรงนี้นะคะ ฝาเตานี่เซาะรอบแล้วนะคะ ก็จะทำการยกออกนะคะ มาเบิ่งถ่านทางในพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือหน้าตาของถ่านนะคะ ก็ไฟกินไปหลายอยู่พี่น้องจ๋า กินไป อุ้ย หลายเติบนะคะ ไปเบิดประมาณ 2 ศอกได้นะคะ ก็เกิดความผิดพลาดนิดนึงเนาะ พ่อเพิ่นบอกว่าฮูดังไฟมันกว้างโพดนะคะ เฮ็ดให้แบบว่า ไฟกินถ่านหลายนะคะ เวลาเฮาดังเนาะ พ่อเพิ่นก็เซาะหาฮูดังไฟแล้วพ่อเพิ่นก็จะเอาถ่านออกมาเด้อบัดนี้ อันนี้คือพ่อเพิ่นจกขึ้นมา ให้แบบว่าให้มันลงไปได้ก่อนนะคะ หลังจากนี้นะคะ P'TEM ก็จะเป็นคนลงเองเด้อพี่น้องจ๋า บัดนี้ P'TEM สิลงเองเด้อ บัดนี้ให้พ่อเพิ่นเป็นคนยัดกระสอบอยู่ทางเทิงนะคะ P'TEM จะเป็นคนลงไปเอาถ่านในเตาขึ้นมานะคะ พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วนะคะ บัดนี้เป็นคิวของ P'TEM เด้อ บัดนี้เป็นคิวของ P'TEM ที่จะลงไปในเตาแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ วันนี้นะคะ P'TEM มาทำธุรกิจมืดนะคะ ธุรกิจสีดำของเรานะคะ ธุรกิจครอบครัวนะคะ พี่น้องจ๋า อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องจ๋า ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮานะคะ ก็เฮ็ดไปแบบนี้นะคะ เป็นรายได้เสริมนะคะ เป็นรายได้เสริมนะคะ ก็เฮ็ดรายได้เสริมของเฮาก็จะมี นี่มื้ออื่นก็สิมาจกยางพี่น้องจ๋า มื้ออื่น P'TEM ก็สิมาจกยาง มื้อนี้มาจกถ่านนะคะ มื้ออื่นก็จะมาจกขี้ยางช่วยพ่อนะคะ วันนี้ก็จะมาจกถ่านนะคะ อันนี้ P'TEM บ่ได้ยุ่งเกี่ยวนำเลยเด้อพี่น้องจ๋า ให้พ่อเพิ่นขาย เพิ่นก็ให้ไปใช้จ่ายในส่วนของเพิ่นนะคะ พี่น้องจ๋า ไปใช้จ่ายในส่วนของเพิ่นนะคะ ส่วนของคุณพ่อนะคะ เพิ่นก็มีค่าใช้จ่ายของเพิ่น น้ำมันรถ น้ำมันลาเพิ่น อิหยังเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องจ๋า P'TEM ก็มาซอยนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนี้ P'TEM ก็จะไปทำงานของ P'TEM นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นวันหยุดนะคะ มื้อนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วยนะคะ P'TEM ก็ออกมาซอยเพิ่นนะคะ ออกมาเฮ็ดซอยเพิ่น P'TEM ก็จะจกถ่านออกนะคะ จกถ่านออกจนกว่า P'TEM จะลงไปได้ ตอนนี้คือยังลงไปบ่ได้นะคะ มันไม่มีที่ยืนนะคะ ไม่มีจุดยืนสำหรับเรานะคะ ตอนนี้เราจะหาจุดยืนให้ตัวเองก่อนนะคะ หัวใจใครว่างเนาะ ให้ P'TEM ยืนบ้างเนาะ ตอนนี้ P'TEM ก็จะลงไปแล้วเด้อบัดนี้ สิลงไปข้างในเตานะคะ ตอนนี้คือยืนได้แล้วนะคะ มีจุดยืนให้กับตัวเองแล้วนะคะ สามารถลงไปยืนได้แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า มาเบิ่งนะคะว่าถ่านวันนี้เราจะได้เยอะแค่ไหนเวลาเราเอาขึ้นมาแล้วนะคะ สิได้หลายบ่พี่น้องจ๋า ถ่านก็โอเคอยู่นะคะ ถ่านกล้าดีนะคะ กล้าดีอยู่พี่น้องจ๋า อาจจะดังไฟติดดีอยู่นะคะ จะดังไฟฮุ่งดี บ่แตกบ่หยังนะคะ ถ่านที่จะบ่แตกนะคะ เป็นถ่านไม้ติ้ว เป็นถ่านไม้เนื้อแข็งนะคะ ถ้าถ่านไม้เนื้อแข็งนี่จะติดไฟดีนะคะ จะติดไฟดี ติดไฟได้นานนะคะ เป็นถ่านกล้านานนะ แต่ว่าถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อน เป็นไม้ยาง ไม้หยังจั่งซี้ P'TEM เคยซื้อนะคะ เราก็เคยซื้อใช้เหมือนกันนะคะ บางทีมันไม่ได้ทำเองเนาะ มันบ่มีเวลาจั่งซี้ บ่มีไม้ บ่มีเวลา เฮาก็บ่ได้เฮ็ด เฮาก็ซื้อใช้คือกันนะพี่น้องจ๋า ไปโดนถ่านที่แบบว่ามัน เขาเอิ้นหยัง ถ่านมันเป็นไม้เนื้ออ่อน เป็นไม้ยางพารา เป็นไม้อะไรที่มันเป็นไม้เนื้ออ่อนจั่งซี้ ถ่านสิบ่ค่อยกล้าดีนะคะ ดังแป๊บเดียวมันก็เป็นเถ้าถ่านไป เป็นขี้เถ้าไปเลยนะคะ บ่ค่อยกล้า บ่ค่อยเป็นไฟดีนะพี่น้องจ๋า บางทีปิ้งหยังยังบ่สุกซ้ำ ถ่านเบิดแล้วจั่งซี้เนาะ อันนั้นก็คือไม้มันไม่ดีนะคะ ถ้าไม้ดีก็จะเป็นพวกไม้เนื้อแข็งนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งนี่คือแบบคุณภาพดีนะ แต่ถ้ายิ่งเป็นไม้อย่างเดียวนี่ โอ้โห ราคาสูงเลยนะคะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าเป็นไม้เนื้อรวม เป็นไม้รวม แต่เป็นไม้เนื้อแข็งนี่ก็ราคาก็จะอีกราคาหนึ่ง ถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนก็จะอีกราคาหนึ่งเด้อพี่น้องจ๋า P'TEM ก็บ่รู้ว่าพ่อเพิ่นขายกระสอบละเท่าใดนะคะ รอบนี้ปกติก็จะอยู่ที่กระสอบละ 180 190 อยู่ที่ประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ๋าเนาะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่ง ภารกิจของเรานะคะ อีกหนึ่งอาชีพของเราเนาะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ ชีวิตอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นาก็ใช้ชีวิตไปแบบนี้ล่ะพี่น้องจ๋า บ่ต้องไปคิดอิหยังหลาย บ่ต้องไปแบบว่าแก่งแย่งแข่งขันอิหยังกับคนอื่นเขาดอก บ่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพื่อที่สิดูถูกตัวเอง อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพื่อที่จะดูถูกคนอื่นเนาะพี่น้องจ๋า มันก็มีอยู่สองอย่างนะคะ บางคนนะคะ น้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง แล้วเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนาะ เปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเป็นหยังเฮาคือบ่คือเขา เป็นหยังเฮาคือบ่มีคือเขา เฮาบ่เป็นคือเขาจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจตัวเอง แล้วก็เกิดการดูถูกตัวเองนะคะ เกิดความท้อแท้อิหยังจั่งซี้ บ่ต้องเลยนะคะ ชีวิตเรานะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวของเรา ก็คือเราเลือกที่จะโฟกัสที่ความสุข ชีวิตมันบ่ได้มีความสุขที่ว่าเฮาต้องมีมากมายมหาศาล ต้องรวยมหาศาลพี่น้องจ๋า ขอแค่มีกินมีใช้ ดำเนินชีวิตราบรื่นไปในแต่ละวันเนาะพี่น้องจ๋า มีกินมีใช้ อยากกินก็ได้กิน อยากไปก็ได้ไปเนาะพี่น้องจ๋า มีใช้ มีสำรอง มีจ่าย แค่นั้นล่ะ บ่มีหนี้มีสิน ชีวิตนี่ ถ้าเป็นแบบนี้คือสุขที่สุดของชีวิตแล้ว ไม่ต้องไปหาอะไรมากเนาะ บางคนนะคะ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เปรียบเทียบเพื่อที่จะว่าดูถูกเขา เปรียบเทียบกับคนที่เขาต่ำต้อยกว่าแล้ว เอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับเฮาจั่งซี้เนาะ เขาต่ำต้อยกว่าเรา แล้วก็ดูถูกคนอื่น ไม่ต้องนะคะ เฮาเอาเฉพาะเฮา โฟกัสเฉพาะตัวเฮา โฟกัสในสิ่งที่เราอยากทำ โฟกัสในสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขเนาะพี่น้องจ๋า จั่งคือ P'TEM เห็น P'TEM ไปนั่นไปนี่นะคะ เราโฟกัสในจุดที่เราอยากทำแล้วทำแล้วมีความสุขนะคะ เป็นการมอบความสุขให้กับตัวเอง เฮ็ดแล้วมันบ่เดือดร้อนคนอื่น เฮ็ดแล้วบ่เดือดร้อนเจ้าของ ตัวเองไม่เดือดร้อน คนอื่นไม่เดือดร้อน นี่ก็มีความสุขแล้วนะคะพี่น้องจ๋า บัดนี้เฮามาเบิ่งถ่านของเฮาพี่น้องจ๋า P'TEM ก็ลงไป ตอนนี้ P'TEM ก็จกใกล้เบิดแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเตรียมเอากระสอบ ให้แม่เพิ่นเอากระสอบลงไป P'TEM สิเก็บใส่กระสอบ แล้วก็จะทำการแบบว่าอันนี้เลย เคลียร์เตาเลยนะคะ พร้อมที่จะเอาฟืนลงรอบต่อไปเลยนะคะ P'TEM ก็จะจกจนเบิดเลย เอาขึ้นมาจนเบิด พ่อกับแม่มีหน้าที่ยัดกระสอบอยู่ข้างเทิงนะคะ P'TEM บ่ให้ลง เพราะว่ามันฝุ่นนะคะ ฝุ่นนะคะ P'TEM ใส่อันนี้เด้ ใส่แมส ใส่ผ้าปิดปากนะคะพี่น้องจ๋า ไม่ให้ฝุ่นเข้านะคะ พ่อกับแม่ให้เพิ่นอยู่ทางเทิงเนาะ ให้เพิ่นเป็นแผนกเบาๆ ยัดกระสอบหั้นนะ ยัดกระสอบอันนี้แล้วก็เสร็จแล้ว หลังจากนี้ P'TEM ก็สิบ่ได้ยัดกระสอบนำแล้ว P'TEM ก็กลับเลย ให้เพิ่นเฮ็ดเอาบัดนี้ อันเบาๆ ให้เพิ่นเฮ็ดเอา P'TEM ก็จะกลับนะคะ เดี๋ยวเราทำเสร็จก่อน เดี๋ยวเรามาดูว่าถ่านเราเอาขึ้นมาแล้วได้เยอะแค่ไหนนะคะ วันนี้เนาะ ตอนนี้ถ่านก้อนใหญ่ๆก็เบิดแล้วพี่น้องจ๋า เบิดแล้วนะคะ เหลือแต่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ แล้วก็เป็นกาบไม้นะคะ กาบไม้ก็เป็นถ่านกะดังได้คือกันเนาะพี่น้องจ๋า P'TEMก็จะเอาใส่กระสอบ เก็บรวบรวมใส่กระสอบขึ้นมานะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็จะเคลียร์เอาเข่งลงไปใส่นะคะ หลังจากนี้ก็จะเอาเข่งลงไปใส่ เคลียร์ให้เบิดเลยนะคะ ทำความสะอาดเตาไปพร้อมเลยนะคะ เทื่อต่อไปพ่อเพิ่นมายัดก็สิได้แบบว่ายัดได้เลยนะคะ เอาฟืนลงไปได้เลยนะคะ พร้อมที่จะทำรอบต่อไป แต่ก็บ่รู้อีกมื้อใดดอกสิได้เฮ็ดอีกเนาะพี่น้องจ๋า เวลาว่างพุ้นล่ะ เวลาพ่อเพิ่นว่าง หรือว่ามีฟืนมีหยังจั่งซี้ก็เอาลงจั่งซี้นะ บ่ได้เฮ็ดต่อเนื่องปานใดเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นแบบว่าเฮ็ดเสริมไปนะคะพี่น้องจ๋า เทื่อหนึ่งก็สิได้หลายกระสอบอยู่นะคะ ก็สิได้แบบว่าประมาณแบบ 7-8 กระสอบต่อเทื่อนะคะ นี่ล่ะ P'TEMก็จะทำการเก็บกวาดให้หมดเลย เอาใส่ให้หมด หลังจากนี้ก็เอาเข่งลงไปใส่ ทำความสะอาดให้เบิดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องจ๋า เฮาก็เอาถ่านขึ้นเบิดแล้วนะคะ เอาขี้เตาขึ้นพร้อม เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องจ๋า รอบสุดท้ายแล้ว เข่งสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ P'TEM จะเอาขี้ถ่านขี้เตาขึ้นให้หมดแล้วนะคะ เตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เด้อพี่น้องจ๋า นี่ค่ะพี่น้องจ๋า พร้อมยัดในรอบต่อไปนะคะ พี่น้องจ๋า ถ่านของเฮานะคะ ถ่านของเฮาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็จะมีท่อนยาวท่อนสั้นแหน่ปะปนกันไปเนาะ P'TEM โยนขึ้นมามันก็แตกก็หักแหน่นะคะ ต่อไปก็ให้พ่อกับแม่เพิ่นเป็นคนยัดกระสอบนะคะ พี่น้องจ๋า P'TEM ก็มาซอยนะคะ P'TEM ทำทุกอย่างนะคะ บ่มีแบบว่าสร้างภาพให้แบบดูดีสวยหรูอีหยังนะคะ ก็คือเป็นแบบใดก็คือเป็นแบบนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า พ่อเพิ่นก็จะทำการยัดใส่กระสอบ แล้วก็อันนี้ห้อยปากกระสอบ เอาฟางนะคะ เชือกฟางมาร้อยปากกระสอบนะคะ พร้อมที่จะขาย มื้อนี้เพิ่นก็เอารถมาใส่พร้อมนะคะ เพิ่นเอารถกระบะมาใส่ อันนี้คือออเดอร์เพิ่นเต็มแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ออเดอร์เพิ่นเต็มแล้วนะคะ เพิ่นพร้อมส่งลูกค้าเพิ่นแล้วเด้อพี่น้องจ๋า คุณพ่อนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ P'TEM ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ P'TEM เพื่อการทำคลิปในครั้งต่อๆ ไปด้วยกันละกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ P'TEM ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย